สวัสดีครับทุกคน ตรงนี้ถนนสุวรรณศรหมายเลข 33 ครับ หน้าปากซอยมีเซเว่นด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นซอยทางเข้าโรงเรียนเตรียมทหารครับ ผมเดินจากหน้าปากซอยมาประมาณ 150 เมตร ก็ถึงที่ดินแล้วครับ ถึงแล้วครับ ที่ดินเนื้อที่ 200 ตารางวาครับ ถมแล้วเต็มพื้นที่แบบนี้เลยครับ ด้านหน้านะครับ ติดทางสาธารณะกว้าง 8 เมตรครับ สามารถขยายเขตไฟฟ้าและน้ำประปามาพร้อมใช้หน้าแปลงได้เลยครับ บรรยากาศดีเดินทางสะดวกนะครับ ที่ดินพัฒนาสมบูรณ์สามารถสร้างบ้านได้เลยครับ และนี่คือที่ดินตำบลบ้านพร้าว อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกครับ เนื้อที่ 200 ตารางวาครับ จัดโปรโมชั่นส่วนลดแค่ 2 แปลงนะครับ จากปกติ 200 ตารางวาราคา 1,700,000 บาทครับ เฉพาะแค่ 2 แปลงนี้ครับ 200 ตารางวาเหลือ 1 ล้านบาทถ้วนครับ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ฟรีครับ โทรหาอิศราได้ทุกวันนะครับ